เชิญค่ะ
เชิญไปไสเด้นี่
ไป ไปกัน
ไปไสอีหล่า ไปไสลูก นี่เฮ็ดประตูมันสิหักนะ ไปเฮ็ด เปิดประตูมาก็เชิญค่ะ เชิญแม่ใบสิไปไสเด้ อันนี้บ่ โดย สบายดี สวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคน เอ้า งามแท้มื้อนี้ สบายดีป้าลุงแน่ลูก เอามาพี้ก่อน มาพี้ก่อน แม่ถามนี่ไว้ ไปแล้วผู้ สบายดี เว้านำหน่อยลูก
สบายดีป้าลุงเบิดสู่สู่คน คือเก่า มากับน้องบิวคือเก่า
โอ้ ถือคันจ้องหนึ่ง ถือคันโฮมหนึ่ง อีหล่า คันโฮมหน่อยไปนำเด้อ มอดก่อนลูก มอดก่อน มอดเป็นบ่ มอดดู มื้อนี้พ่อเตียงสิพาไปเที่ยวไสเด้มื้อนี้ โอ้ แม่อ้วนก็มาแล้ว อีหล่าสิไปไสนะ อีหล่าสิไปไส เดี๋ยว สบายดีจ้า มาพี้ มาพี้ มานั่งแม่อ้วนนี่ ไป แม่นบ่ ไปเกือลิง ไปกับไผ กับไผ มาบอกป้าลุงนี่ ไว้ ไว้ เอาเด้อ คนจ้องล่ะ เดี๋ยวฝนตก ยินบ่แม่ถามนะ บอกว่ากับแม่ก็บ่ให้ไปแล้ว ไปสองคนกับแม่อ้วนนี่แหละ มาแม่อ้วนเนาะ บิวบ่ปากนำนี่ ไปกับไผอีหล่า ไปกับไผลูก ยินบ่แม่ถามอีหล่าไปกับไผ กับไผอีก โอ้ โอ้ ไปจับอยู่ที่มันสิคมมือเจ้า
พ่อเตียงไปไสเดี๋ยวนี้
แค่พ่อเตียงนะ
เอาเงินไป 1,000 กีบ
ในเงินแม่อ้วนนะบิว อ๋อ เงินหลายแท้ ไปจ้างเขาเบิ่งลิงบ่ ฮะ
อยู่ในถุงเสื้อแกได้
ใบยังนะ ใบยังนะ มีรูปยังเบิ่งดู ตีมดู
หาเบิ่งก่อน บ่มี มีแต่กระดาษทิชชู่
อ่านกอไก่ป้าลุงฟังแน่ ป้าลุงว่าอยากฟังกอไก่ น้องบิวตี้อ่านว่ะ
กอเอ้ย กอ
ไก่ อาหารแม่อ้วนอ่านนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
กอเอ้ย
บ่ ภาษาลาว ภาษาลาว
กอไก่
กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู จอจาน สอเสือ ชอช้าง งองู
เว้าแจ้ง
ดอเด็ก ตอเต่า ทอถุง ธอธง นอหนู บอแบ ปอปลา ผอผึ้ง ผอผึ้ง พอภู พอพาน มอแมว ยอยักษ์ ลอลา ลอลิง วอแหวน วอเอื้อน
อู้ นับหนึ่ง สอง สาม ฮอด 20 ดู
หนึ่ง สอง สาม สี่
มาพี้ก่อน
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
มาพี้ก่อน ป้าลุงถามว่าอีหล่าเป็นหยังคืออีหล่าบ่ไปโฮงเฮียนวะ บอกป้าลุงดู
เป็นหยังคือบ่ไปติ
เป็นหยังคือบ่ไป บอกป้าลุงแน่ บิวตี้พ่อไปโรงเรียนได้แล้ว ใหญ่แล้ว แกรถเพื่อเฮ้ยน่ะ
รถบ่แซนบ่
กินรถผีตาย
บอกผีตาย เดี๋ยวรถเพิ่นแก่รถจักรมาไว้รถผีตาย บอกไปรถผีไปเจ้านะ
รถผีก็สิอยู่
บอกป้าลุงลูก 4 ปีก่อน
4 ปีก่อนจังไป
โดย บิวตี้ยังน้อยอยู่
บิวตี้ยังน้อยอยู่
ยังบ่ได้ปะนม
ยังบ่ได้ปะนม แม่ แม่เจ็บแม่
อุ้ย มาสัญญากันก่อน มาไป สัญญากันก่อน
สัญญา
สัญญาว่าไปเที่ยวแหละอีหล่า อุ้ย พลัง ว่าอีหล่าแหละบ่เอาเต้านมไปนำ โอเคบ่ โอเค ดู อุ้ย ฝนสิตกห้ำหัวบิวดิ ฝนตกห้ำหัวอันเพิ่นไปถิ่มขี้จ้ะอันนี้ แล้วก็ป้าลุงว่าอีหล่าน่ะดื้อว่ะ สาวใบเฟิร์นไม่ดุลูกเลยว่ะ
ตีโลด
บ่ได้ดุอย่างเดียว ฝ่ามือใส่อย่างเดียวเลย
ยิกหูพร้อมติ
ยิกหูอีก หูขาดเลย บ่มีบ่หูนะ ฮะ โอ้ย หูก็ขาดเลย
จะดุบ่ดุบ่
เอ้ย
น้อยหนึ่ง
ฮะ
มีหูน้อยหนึ่ง
ยังมีหูน้อยหนึ่งว่ะ
แม่ใบเฮ็ดได้ แม่ใบเฮ็ดได้ แม่ใบดูนะ
มีใบให้ได้ มีใบให้นะ นี่ มองได้อีก
มองได้อีก
นี่
มองได้อีกบัดนี้
มองได้อีก แขน
มองได้อีกบัดนี้ มองได้อีก มองได้ แม่ใบชอบบิดนะ มองได้ นี่หวะ
บิดแล้วจะบอกว่าพัง
เจ้ามีหูติ
เจ้ามีหู
เป็นหยังแม่ใบจังบิด เอาเว้ามาก่อน
บอกป้าลุงเด้อ สุดยอดได้นี่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นอยาก
ไม่อ้วน
เพิ่นอยากแกล้งน้องพิงซื่อๆเนาะ เพิ่นมาดินมื้อนั้นก็ได้ เพิ่นถ้าเพิ่นบ่ได้แกล้งก็คือสิบ่ได้ม่วน คือสิบ่ได้ไห้กันนะนะ
บ่ลูก บิว แม่อ้วนแน่ แม่อ้วนไห้บ่
นี่อ้วนเฮ็ดได้ แม่อ้วนนะ
แม่อ้วนเฮ็ดได้เวลาแม่อ้วนไห้
เบิ่งแม่ใบตีแม่อ้วนกันเด้อ บิว สิบ่ เฮ็ดดู สิบ่
เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ แม่อ้วนไห้กัน แม่นซะบ่
แม่อ้วนไห้ได้ แม่อ้วนน่ะ
แม่นี่ แม่อ้วนนี่ไห้น้องบิวไห้แนวใด
เบิ่ง <laughs> พอเตียงนี่ค่ะ
พอเตียงไหมคะ
ห่วย <laughs> แม่ตู้เลย มา
เบิ่ง
เบิ่งคือกัน
เบิ่ง
แล้วไห้บ่ แม่ตู้ตีบ่ ตีหม่องใดแม่ตู้น่ะ
ตีแนวใด ตีหม่องใด
แม่ตู้เวลาหน้าแม่ตู้ไห้ หน้าแม่ตู้แบบใด หน้าแม่ตู้น่ะ
เฮ็ดแนวใดหน้า
เฮ็ดซอๆ หน้าแม่ตู้ดู
หน้าพอเตียงเลยค่ะ
พอเตียงไห้บัดนี้
แม่นสิบอกหน้าพอเตียงเฮ็ดสิ ที่เราว่าหน้าพอเตียงเฮ็ดได้
เฮ็ดได้
ไม่อ้วนแน่ ไม่อ้วนให้อะ เออ แม่นบอกเลยสิ เฮ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่ดู เฮ็ดใหม่ดู แม่ใบ แม่ใบให้นะ
เฮ็ดอะไรแม่หน้าแม่ใบ
เออ
คือคนปัญญาอ่อนนะ
เอาใหม่ เอาใหม่ ประตูเลย ประตูให้นะ ประตูนะ
ให้เฮ็ดอะไร บ่แม่น เฮ็ดดี
แม่ แม่ แม่ตื่นแล้วนะ
ดิ้งอันนี้นะ นี่ว่าดิ้งคิงคองอันนี้นะ
พอเตียงเฮ็ดอะไรนะ พอเตียงเฮ็ดอะไรนะ
เอาสอนให้ป้าลุงเบิ่งแน่ พอเตียงให้ พอเตียงเคยให้บิวว่าเบิ่งดู มาไว้
น้องลาบูบู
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 น่ะ มีแต่บูบูบีบี้นี่น่ะ นอนครุครุอยู่นี่ แม่อ้วน แต่ว่า FC ว่าให้ใส่หัวน้องบิว มันใส่แบบใด ใส่ให้เบิ่งดู บิว บิว มาพี่ดู ทรงมันหั่นนะ
อ๋อ
ตีนเด้อ สั้นบ่ อย่าพาดู
เออ หันมา
ไปเที่ยวทะเลแล้วอันนี้ เป็นกรุ๊ปไปยังอยู่นี่ สิบ่
เอา จะเอาลงมายังน่ะ
เอาขึ้นดู
เออ
เบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งนี่แม่นสิบ่ แม่นบ่ป้าลุง แบบนี้บ่
เบิ่ง มันก็ปิดละ ปิดละผัก เบิ่งสิ เออ ละผักว่านี่ จังซี่
ไปกินข้าวแล้วบ่
กิน อ่ะ เบิ่งมานี่ อย่าเฮ็ดท้องแม่อ้วน
เบิ่งหางามบ่บัดนี้ เบิ่งหา ให้ป้าลุงเบิ่งนี่ อ่ะ เอฟแบล เอฟแบล ได้ เอฟแบลนะ
ใส่ชุดมันเลยค่ะ
ถามพ่อเตียงดูบ่กินข้าวบ่เหรอ เด้พ่อเตียงมาแล้ว บ่กินบ่ข้าว ถามพ่อเตียงได้กินได้
กินตอนค่ำแล้ว
เอาข้าวตู้เย็นไว้อยู่บ่
บ่
เอา
ไปเข้า
ไปไปไปมานี่ ออกมาพี่โด
ไปเข้าห้องน้ำเด้อ
ผมขาดนี่บ่ดึงก็
มาแม่สิดึงออกให้
กั้งยังนี่
ดึงผมออกก่อนเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
โดย
ไปทางใดมื้อนี้
ยังบ่ฮู้เลย กาแฟเบิดแล้วนี่
เฮ้ย
ไปกิน
คือเบิด
อ้าว มีแต่กล่องเปล่าแล้วอยู่นี่นะ
บ่
แม่น ข้อยเก็บถิ่มแล้วกล่อง อันน่ะ คอลลาเจนได้กินแล้วบ่
ใครกินวะ
คอลลาเจน คอลลาเจน
ใครกินของข้าวะ เจ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่อยู่ หนูไม่ได้กิน
หนูไม่กิน
กินไม่เป็น
หนูไม่เป็น
เออ <laughs> หนูกินไม่เป็น <laughs> หนูอะไรหนูดิ่งเหรอ หนูดิ่งหนูกินไม่เป็น หนูฟุกไปจักเจ้านะ มอดเอาเถอะขึ้นจ้องนะมอดเอาลูกมอดเอามอดเป็นบ่มอดมึงดู มอดเนี่ยม้วนไม่ขึ้นรถพอเตียงเด้อโอเคม้วนมานี่ขับกัน รอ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 ค่ะลูก รอดเลยเอานั่นติดไว้ ว้านถือไปน้ำด้วยยามฝนตกเด้อ
ยังไม่จ้ะ
ฮะ
ปเตียง
พอเตียงเห็นยัง
ยังอยากให้กันชอบ
พอเตียงได้หันจ้อง
ไปออกพอแล้วก็
มันสิดีกระตายอย่าเฮ็ดลูก อย่าดื้ออย่าดื้อ
เพิ่นนัดจักโมง
ไปยามใดก็ได้ เพิ่นว่างตลอด
มีลูกค้าบ่ว่างตลอด
ฮะ
มีลูกค้าบ่ว่างตลอด
ก็ไปยามใดบ่ได้มีลูกค้าได้นั่ง นั่งเต็มอยู่แต่ละรอบนะ
โอ้แต่จริง
มันมีหลายคนเด้
ตำหัวปั๊บเปิดเลยนะ
น่าจะดื้อ อีหลาดื้อบ่ ย้ำตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้องไอ้น้องบิวดี้ ห้ามแย่งเอาของคนอื่นแต่ไปเพิ่นสอนน้องตลอดเนาะห้ามแย่งของคนอื่นห้ามตีคนอื่น แต่ว่าน้องบิวดี้บ่เคยตีคน แต่ว่ามีแต่คนอื่นตีเรา ที่ให้ที่หยังเลยอยากน้องบิวอยากแกล้งน้องพิงเนาะ ผู้ไปเลยผู้อยู่ไหนผู้ แต่บ่เห็นกันนี่ก็คิดฮอดกันแฮง พอเห็นกันได้ก็ยวมกันละบัดนี้ มาพี่ลูก แม่อ้าแม่น้องมาชื่อเอื้อยชื่อหยังอ่ะว่านะ เสื้อก็ไม่ใช่นี่ แล้วแรกๆนี้อันนั้น แม่ตัวดำหน้าแล้วป่ะฮะ
เออ
<laughs> อีดาไปเปิดประตูกว้างๆเลยลูกไปเปิดประตูกว้างๆออกไปให้ลมเข้าไป ลมเย็นครับ เปิดเลยเปิดเลย โอเค อ่ะพี่เด้อเด้อ ปู ไม่อ้วนให้ยังนะ ถือได้เกิบนะลูกใช้เกิบปลาพิมพ์ชื่อให้นะ ใช้เกิบปลาพิมพ์ได้แห้งนะบ่ ฮะอะไรกู ถ่ายไม่ถูกขอประตูไม่อ้วนเลย โอ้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  ไปละ ไอ้อ้วนของน้ำอยู่ลูกไปบังเกิบจนแห้งแล้วเอาเกิบคู่ไร มึงดูเกิบ เอาคู่ได้เกิบนะ มีน้ำบ่ แม่บอกให้ตากแดด เอาคู่นี้บ่ลูก อ้อ ไปแล้ว ไปแล้ว ขนมจะไปแล้ว <laughs> นางบ่ทีบแท้อันนี้ เมียน้ำมือน่ะ หึ บิว <laughs> ใส่แบบฉันเลยบ่ บ่แม่นใส่ชุดมันได้ดอกเอ้ย บ่แม่นชุดมันได้ อ่ะ ตกตกตานะ เอ้า ดึงออกซ้ำ <laughs>
แม่
มีหยังนี่
โอ้ย โตไก่ ตาไก่อยู่นี่แหละ
อ่านเจื้อๆ เลย อ่านดู
โอ้ย โต
พังๆ แม่บอกสัญญากับแม่ก่อน มา แม่สิถาม มานี่จับเจื้อ อีหล่าห้ามดื้อ บ่เอาเครื่องเล่น เข้าใจบ่ ห้ามย่างไว หาแม่ แม่บอกให้หยุดก็หยุด โอเคบ่ เข้าใจแม่นบ่ เข้าใจแม่นบ่ที่แม่บอกนี่ โอเค อีหล่าคือดื้อกับน้องพิง
อยาก
หืม
อยากขนม
อยากขนมหยัง
ขนมตุ๊กตา
เออ ญาติก็ได้ญาติกัน บ่ญาตินะ แม่บอกให้ปันกันนะ แม่บอก แพงกัน
เอาเลย
ฮะ
เอาเลย
เบิดเลย ให้ไปซื้อตู้ซื้อมาไหม แพงกัน รักกันไหนเด้อ อย่าไปตีกันเด้อ เลือดออกเด้อ ย่านไปหาหมอได้ อีหล่าไปคือกันนี่
เอาแขวยักษ์ไปหนึ่งจริงเหรอ
หืม
แม่ว่าเอาแขวยักษ์น้องพิงแม่ว่า
อ๋อ จะปันอยู่แม่นบ่ เอาแขวยักษ์น้องพิง จะกินตุ๊กตา อ๋อ
เขากิน
น้องพิงก็บ่ได้ยอมไผเลย ฮะ
เขากินตุ๊กตากับแขวยักษ์
อ๋อ กินตุ๊กตากับแขวยักษ์ ไปนี่เจ้าก็บ่ดื้อเด้อ ย่านลิงขบเด้อเด้อ เข้าใจบ่แม่บอกนะ โอเค ไปจ้ะ
แม่เติมให้ระเบิดเลย
โอเตียออกมาเลย หืม เออ ลืมอัด ลาลาปะลุงไปก่อน ป้าพอเตียงสิไปแล้ว บัดนี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ
ระเบิด ระเบิด
รีวิว อ่ะ ลาปะลุงเด้อ แม่สิบอกนี่ ฟังฟัง นมมือ อ่ะ แม่สิไปนะ ไปป้าก่อน ไปก่อน ไป หันหน้ามา อ่ะ ลา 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 ลาปะลุง ลาปะลุง ยังเฮ็ดจัง เร็วๆ เร็วๆ สิให้นมมือแล้ว นมมือ ถ้าเห็นหักไปเลยนี่ โอ้ เอาเด็กน้อยเขานี่สิบ่นี่ บ่ฟังความนี่ นมมือแม่บอกนะ หนึ่ง สบายดีก่อน
สบายดีปะลุง ว่าสิก่อน คือก็มันมากระดิ่งยังมีเก้า
โดย บ๊ายบาย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง